หมอปลายเปิดคำทำนายระบุนายกคนใหม่บ่าแข็งดวงมียศอำนาจ
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
หมอปลายพรายกระซิบหมอดูคนดังหลังลาสิกขาได้ออกเผยคำทำนายชัดๆกลางรายการดังอีกครั้งชี้นายกคนใหม่อักษรพอพานบ่าแข็งมียศอำนาจอยู่แล้วหลังจับตาโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย สืบเนื่องจากกรณีล่าสุดทางกกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นสื่อไอทีวีพร้อมขอให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส.จนกว่าศาลจะตัดสินหลังจากนั้นได้มีรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่ารับเรื่องกกต.ฟันคุณสมบัติปมหุ้นสื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชงเสนอคำร้องตุลาการต่อไปเนื่องจากกกต.ทั้ง 5 คนเห็นตรงกันว่าไอทีวีประกอบกิจการเป็นสื่อหากมีการถือหุ้นก็จะเข้าข่ายขัดคุณสมบัติการเป็นสส.จำเป็นต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ล่าสุดสุดปังโดยทางด้านหมอปลายประกระซิบออกมาเปิดคำทำนายว่าด้วยดวงนายกรัฐมนตรีคนใหม่อีกครั้งผ่านรายการดังอย่างโต๊ะหนูแมมถึงประเด็นร้อนๆนายกคนใหม่บอกว่าอักษรพอพานมีหลายอักษรพอพานโดยพอพานเป็นผู้ชายบ่าแข็งมียศอำนาจอยู่แล้วไม่ใช่เข้าไปรับตำแหน่งแล้วถึงได้ใส่ชุดขาวถึงมีบาถามว่าเคยบอกว่าคุณพิธาไม่ได้หมอปลายกล่าวว่าเปิดดวงแล้วปัญหาท่านเยอะจริงๆได้ยากถ้าขึ้นก็ต้องถูกสอยแต่เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นสิ่งที่พูดเตือนทุกอย่างให้กระบวนการยุติธรรมเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราดูคืออยู่ดีๆมีตายอยู่ขึ้นมาตัวพีประยุทธ์หรือประวิตรท่านยมบอกแค่ตัวพอพานกับตัวพีถามว่าวันที่ 13 กรกฎาคมจะรู้ตัวนายกเลยไหมหมอปลายกล่าวว่ารู้แต่ยังไม่จบยังมีอีกหลายช็อตที่น่าลุ้นถามต่อว่าบอกว่านายกมี2คนคืออะไร หมอปลายกล่าวว่าไม่ได้พูดว่านายกมี2คนแต่พูดว่าลักษณะเป็นอีกคนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่อีกคนเป็นหัวโขนที่คุมอยู่ข้างหลังหรือคอยให้คำปรึกษาเฉกเช่นเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อถามว่า หลังจากวันที่ 13 จะเป็นภาพความเรียบร้อยไหม หมอปลายกล่าวว่าจะเป็นภาพแห่งการปะทุ มีคนเริ่มออกมากันเยอะขึ้น ถามว่าเลเวลไหน เต็ม 10 สำหรับวันที่ 13 ถึง 14 15 ให้เลเวล 2 ถึง 3 ก่อน ถามว่าจะมีภาพถึง 10 ไหม หมอปลายกล่าวให้ถึง 9 แต่ไม่อยากให้เกิดเลย ไม่นานเกินรอ คำถามต่อไป ถ้าได้นายกรัฐมนตรีแล้วจะอยู่ยาวไหม หมอปลายตอบว่าต้องดูว่าตัวอักษรพอพานไหน ตอนนี้อย่างต่ำก็ 3-4 พอพาน ส่วนพอพานผู้หญิงยังไม่ค่อยเห็น การเมืองคือเกมการเมือง พลิกโผได้เสมอ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถามว่าต่อไปจะมีภาพปฏิวัติเลยไหม หมอปลายตอบว่ากลัวว่าจะมีเพราะดูทีไรก็ 60-70% อยู่แล้ว ปีนี้ปีหน้าถ้ามีนานไหม หมอปลายตอบไม่เรื้อรังเหมือนครั้งที่แล้ว ค่อนข้างรวดเร็วชัดเจน จุดยืนชัด เข้าฝั่งของแต่ละฝ่ายที่ต้องการอยู่แล้ว ในที่สุดจัดการกันได้ เตือนสยองหลังมฤตยูย้ายครึ่งปีหลัง 2566 อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ดูดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ตามหลักโหรกล่าวไว้ว่ามฤตยูมีการถอยหลังทับดวงเมือง นั่นหมายความว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ซ้ำรอยเดิม ยิ่งในเรื่องของความเจ็บป่วย ความรุนแรงในเรื่องของระบบการเงิน หรือแม้กระทั่งการเมืองมีการปรับเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ มฤตยูในโหราศาสตร์ของไทยถือเป็นดาวอาเพศ คือไม่รู้สาเหตุอยู่ๆมันก็เกิด แล้วการโคจรของมฤตยูในครั้งนี้เป็นการโคจรในลีลาถอยหลัง เพราะมฤตยูจะอยู่ราศีเมษถึงวันที่ 8 มีนาคม 2566 แล้วจะเข้าสู่ราศีพฤษภ คือเรือนการเงินการคลัง แล้วอยู่ยาวและย้ายออกวันที่ 18 กรกฎาคม 2572 อยู่ยาว 7 ปี ดังนั้นก็คงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินการคลัง การค้าจะบอกว่าดีก็ดี เพราะมีของใหม่ มีระบบใหม่เกิดขึ้น เกิดนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา แต่ที่เราสนใจคือมฤตยูถอยหลังมาทับดวงเมือง การถอยหลังมาแบบนี้ปกติจะมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นการถอยหลังคือการซ้ำแบบเดิม เราจึงจะเห็นว่าช่วงมฤตยูอยู่ราศีเมษมีโรคภัยไข้เจ็บคนตายเยอะ จนกระทั่งมฤตยูย้ายราศีจากราศีเมษทับลัคนาเมืองไปสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนการเงินการคลัง แต่ตอนนี้มฤตยูจะถอยหลังเข้ามาตรงราศีเมษอีกครั้ง เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องโรคภัยสุขภาพอนามัย
การถอยหลังคือการซ้ำรอยเดิม เหมือนรอยไถนา ไถไปแล้วครั้งหนึ่ง มาถอยซ้ำอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าจะปรากฏ เราก็มีหน้าที่ศึกษาทบทวนตรวจสอบเพื่อแก้ไขเท่านั้นเอง การเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันมีสิ่งที่เลวร้ายก็มี และสิ่งที่ดีกว่าก็มี เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคต มฤตยูมักจะทำลายของเก่าเพื่อสร้างของใหม่ เพราะฉะนั้นระเบียบระบบกฎเกณฑ์เก่าๆต้องได้รับการปรับปรุง มีปฏิรูปหรือมีการปฏิวัติ หรือจะฉีกรัฐธรรมนูญมันก็เป็นไปได้
ย้อนคำทำนายแม่นมาก หมอปลายเผยดวงการเมืองไทย แนะทักษิณ มันมีคนมาขัดตาทัพอีกล็อต น่าจะเป็นคนมีสี มาขัดไว้ช่วงหนึ่งเพื่อยืดเวลาออกไป ด้วยคำว่าแทน ผู้นำอาจจะเป็นคนเดิมก็ได้ มันจะเป็นพีเรียดว่าคนหนึ่งถอยออกไป ทำให้มีช่องว่างเว้นไว้ช่วงหนึ่ง แล้วก็มีคนเข้ามาอยู่แทนช่วงหนึ่ง ทำให้ระยะเวลามันยาวขึ้น แล้วคนนั้นก็กลับมา ก็เพื่อยืดเวลาให้เห็นหีบช้าลง มีโอกาสเกิดรัฐประหารเหมือนกัน แต่ท่านยมใช้คำว่าหยุดเพื่อเว้นช่วง และทำทุกอย่างเหมือนถูกต้องในการขึ้นยึดครอง ฉะนั้นไม่แน่ใจว่าตรงกับรัฐประหารหรือเปล่า แต่เห็นคนที่ขึ้นมาก็ยังเป็นคนมีสี และก็นั่งเรียงเป็นตับ บางช่วงบางตอนที่ภิกษุณีปลายพรายกระซิบ ให้สัมภาษณ์ไว้กับข่าวช่อง 8 ถึงประเด็นการเมืองเกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้ง หมอปลายเผยว่าตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม 2566 น่าจะเห็นแล้วว่าใครจับมือกับใคร จะมีทั้งผิดหวังและสะใจ จะเห็นการรวมกลุ่มกันแปลกๆเกิดขึ้น ความจริงปีหน้าช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม คือช่วงที่เตรียมตัวเลือกตั้งได้แล้ว แต่มันเห็นเรื่องของการรวมตัวบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างเลื่อนออกไป อาจจะถึงกลางปี และแม้จะกลางปีก็ยังไม่เห็นความหวังสักเท่าไหร่ ดังนั้นการเมืองช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาเป็นช่วงที่ต้องติดตามตลอด สถานการณ์จะรุนแรง น่าจะมีคนออกมากลุ่มใหญ่ มีแกนนำหน้าใหม่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ คนมีความสามารถตัวเลือกเยอะ และมีการเรียกร้องต่างชาติให้เข้ามาแก้ไข ทวงความยุติธรรม แต่คงไม่สำเร็จ จากนั้นช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงแห่งการรอคอยและทำใจ พนันอนาคตรอลุ้น เมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคม จะเห็นชัดเจนเลยว่าความยุติธรรมหายาก หมอดูชื่อดังยังทำนายถึงอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร บุตรสาวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นคนเก่งมาก น่ายกย่องชื่นชม แต่การเป็นนายกช่วง 2-3 ปีนี้ยังมองไม่เห็น และถามว่าจะต้องไปอยู่กับคุณพ่อไหม
ก็มีช่วงหนึ่งต้องพักรบ ก็ต้องไป แต่ไม่ได้อยู่ถาวร ส่วนโอกาสที่นายทักษิณชินวัตรจะกลับไทยยังไม่เห็นและไม่อยากให้กลับ เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย แต่มีดวงได้กลับประเทศไทย ท่านยมบอกว่าต้องเว้นไว้อีกสักพักใหญ่ๆ ให้ทุกอย่างสงบ จะมีความสุขกว่านี้ ช่วงเร็วๆนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้อง ข่าวล่าสุดถามว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคนแดนไกลจะกลับบ้านเขามีสิทธิ์กลับบ้าน หมอปลายไปทักเขาแบบนั้นแบบนี้ทำไมคะ หมอปลายตอบว่ามีสิทธิ์กลับบ้านถูกต้องค่ะ แต่เราก็ต้องดูว่าช่วงเวลาในการกลับมันถูกต้องและเหมาะสมไหม กลับช่วงนี้ไม่ดีหรือ จิ้งจกทักยังต้องฟังเลยนะ อันนี้คนทักเยอะนะคะ ยิ่งต้องฟัง ถ้ายังดันทุรังกลับ สิ่งที่แย่ที่สุดก็หนักมากค่ะ ไม่อยากได้ยินข่าวนั้น เอาตรงๆ หนูยังไม่เห็นท่านได้เหยียบแผ่นดินไทยในปีนี้และปีหน้า ถามอีกว่าอันตรายที่ไม่อยากเห็นถึงชีวิตไหมคะ หมอปลายตอบว่าใช่ค่ะ ถามต่อว่าหมอปลายกำลังจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยหลังจากนี้ไม่มีอนาคตแล้วใช่ไหม ถ้าตัดสินใจแบบนี้ หมอปลายพยักหน้า ถามต่ออีกว่าโรงงานที่เก็บพลุระเบิด ใช่ที่เก็บพลุจริงๆไหม หมอปลายตอบว่าหนูก็ไม่ได้อยู่ณเวลานั้น เท่าที่ดูข่าว แล้วเคยเช็คดวงมาก่อนว่าจะมีการระเบิดและระเบิดช่วงนั้นมันเหมือนระเบิดจริง ระเบิดจริงน่าจะเป็นพลุ แต่ว่ามันน่าจะมีเบื้องหลังที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรที่อาจารย์พูดด้วย บางอย่างให้เขารับผิดชอบไปดีกว่า มีที่เก็บอาวุธปนกับพลุที่หนูเห็นมันมีก้อนกลมๆ ส้มเน่าดำๆ มันก็เลยแบบอย่างไร